สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปกินตำบักขามหน่อยใส่ปลาร้านะคะ ตัวหอมๆตัวแดงๆนะคะ ใช้มือเลยเนาะ ให้ดูตอนปลาร้านะคะ อืมใส่กะปูค่ะตำบักขาม ใส่กะปูนะคะ บักขามตำบักขามอือแซ่บพี่น้อง อร่อยมากเลย
คือต้องต้องให้
อืม
คือต้องให้อัดก่อนแล้วเราค่อยได้กิน
แซ่บหลาย ตำบักขามอืมปลาแดกเป็นตัว สุดยอด สุดยอด เด้อพี่น้องเด้อแซ่บหลายอืมสุดยอด